บ้านสวยสไตล์ล้านนาบรรยากาศดี ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่คุณต้องการ สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับทีมงาน Northernland and House Chiangmai สำหรับคลิปนี้เราจะพาไปชมบ้านสวยสไตล์ล้านนา โซนอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ เพียง สิบ กิโลเมตรจากสนามบินเชียงใหม่ เพียง ห้า กิโลเมตรจากบิ๊กซีหางดง และห่างจากกาดฝรั่งเพียง สองจุดสาม กิโลเมตรค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านในโครงการนะคะ ซึ่งโครงการนี้มีสระว่ายน้ำส่วนกลางไว้คอยให้บริการด้วยค่ะ มีรปภตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถนนด้านหน้าโครงการกว้างขวางเข้าออกได้สะดวก บ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวสไตล์ล้านนาสองชั้น โรงจอดรถสามารถจอดรถได้ สองถึงสี่ คัน มีขนาดที่ดินมากถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอยมากถึง สองร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางเมตร โดยเราได้ตกแต่งให้พร้อมเข้าอยู่เลยทีเดียวค่ะ ด้วยขนาดที่ดินที่กว้างขวาง พื้นที่ด้านข้างยังสามารถทำบ้านได้อีกหนึ่งหลัง หรือจะทำเป็นสระว่ายน้ำก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ด้านหลังเราได้ปลูกไม้ประดับขนาดใหญ่ไว้ให้ร่มเงา และช่วยบังลมได้อีกทางนึงค่ะ ติดตั้งแท้งน้ำและปั๊มน้ำขนาดใหญ่ไว้รองรับความต้องการของผู้อยู่อาศัย รอบๆบ้านปลูกหญ้าญี่ปุ่นเต็มพื้นที่ของที่ดินทั้งหมดเลยค่ะ ทางเข้าภายในตัวบ้านมีอยู่สองทางนะคะ ส่วนนี้เมื่อเข้ามาก็จะเป็นส่วนของโซนรับแขก ติดตั้งชุดโซฟาสวยระดับพรีเมียม built-in ชั้นวางสีน้ำตาลเข้มโดดเด่นรับกับสไตล์ล้านนา ติดตั้งแอร์แบบเย็นเร็วสี่ทิศทางไว้ให้ ถัดมาเราจะจัดเป็นโซนรับประทานอาหาร จัดโต๊ะสำหรับหกที่นั่งไว้ให้พร้อมเฟอร์นิเจอร์ไม้ดีไซน์หรู และโคมไฟที่ยังคงเป็นแบบสไตล์ล้านนาค่ะ ถัดมาด้านหลังเป็นส่วนของห้องครัว โดยส่วนตัวนั้นชอบห้องครัวของบ้านหลังนี้มากๆเลยค่ะ เพราะออกแบบมาเต็มพื้นที่ของห้อง พร้อมชุดเครื่องครัวครบครันสำหรับคุณแม่บ้านยุคใหม่ ห้องครัวมีประตูเปิดออกไปยังบริเวณซักล้างด้านนอก และพื้นที่ด้านหลังได้อีกด้วยค่ะ ห้องนี้จะอยู่ชั้นล่างนะคะ อยู่ในส่วนของด้านหน้าบ้านติดกับโรงจอดรถ ติดตั้งเตียงไม้ขนาด หก ฟุต พร้อมชุดที่นอนนุ่มๆ และเฟอร์นิเจอร์สวยทันสมัยทุกจุด มีห้องน้ำในตัวพร้อมสุขภัณฑ์เกรด เอ ครบครัน พร้อมกันนั้นชั้นล่างยังมีห้องน้ำสำหรับรับแขกให้อีกหนึ่งห้อง ตกแต่งหรูหราคงสไตล์ความเป็นล้านนาร่วมสมัยค่ะ ทางเดินขึ้นไปชั้นสองนั้นเป็นบันไดวัสดุทำด้วยไม้แท้ค่ะ ชั้นสองนั้นมีสามห้องนอน สามห้องน้ำ ด้านนอกยังทำเป็นโซนสำหรับนั่งอ่านหนังสือหรือทำงานไว้ให้ด้วยค่ะ เรามาดูห้องนอนห้องแรกของชั้นสองกันนะคะ ห้องแต่ละห้องนั้นก็จะมีลักษณะการตกแต่งคล้ายๆกัน การออกแบบติดตั้งในแต่ละมุมของห้องจะพิถีพิถัน ห้องนี้มีห้องน้ำในตัว และมีความพิเศษคือมีอ่างอาบน้ำให้ด้วยค่ะ แถมยังสามารถเปิดไปยังระเบียงเพื่อรับวิวส่วนของหน้าบ้านได้อีกด้วยค่ะ ห้องนี้จะอยู่ตรงกันข้ามกันนะคะ ขึ้นบันไดมาก็จะอยู่ฝั่งขวามือ การ built-in เตียงนอนของทุกห้องนั้นจะมีลักษณะคล้ายๆกัน แตกต่างกันที่สีของชุดเครื่องนอน แล้วแต่สมาชิกท่านไหนชอบโทนสีอะไรก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ ห้องนี้ก็มีห้องน้ำในตัวเช่นกัน พร้อมติดตั้งประตูกระจกแยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้ ห้องนอนที่สามของชั้นสองนั้นจะอยู่โซนหน้าบ้านค่ะ อย่างที่ได้กล่าวไว้นะคะ ทุกห้องดีไซน์ไว้อย่างลงตัวคล้ายกันค่ะ แถมมีแอร์ให้ครบทุกห้องด้วยนะคะ ห้องนี้ก็สามารถเปิดไปยังระเบียงด้านหน้าบ้านได้ด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนระเบียงหน้าบ้านก็จะเปิดรับกับห้องนอนแรกของชั้นสองได้ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย บ้านสไตล์ล้านนาหลังนี้ เราจัดตกแต่งครบจบสามารถพกกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะ และเราเสนอขายบ้านหลังนี้ในราคาเพียง สิบหกจุดหนึ่ง ล้านบาทเท่านั้นค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ สามารถสอบถามได้ที่ลิงก์ทางด้านล่างเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับบ้านสวยๆ ของทีมงาน Northernland and House Chiangmai สนใจอยากซื้ออยากขายอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิดที่เชียงใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ